เตะ แตะ
เตาะ
เตาะแตะ
ตออเตาะแตะ ตอแอะแตะ
เตาะแตะ ต้วมเตี้ยม ตัว ดูน่ารักน่าขัน
ขัน
ขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ตื่นแต่เช้า อ้าว มันไก่มันบ่ได้หลับเลย
หลับ
แต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โกง
โกง
โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยาก ปลอเอียนอเปีย เปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุก
ปลุก
ปลุก ก็หอรออายอหลาย หลาย
หลายหยังล่ะ
หลาย ครั้ง
ครั้ง
ครั้ง พ่อบอก